อ่ะก็ใส่เข้าไปเกมจิตรกรพิกเซลกันค่ะ เกมจิตรกรพิกเซลก็เปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ ก็เป็นรูปแบบแบบว่าสูงหมดทุกอันเลยเสียใจ อ่ะ แบบอันนี้ที่เราเก็บมาก็สี่สิบ อันนี้ที่เราได้หัวใจนะคะ ก็ตั้งหนึ่งพันน่ะ โห เสียดายอ่ะ แล้วก็จะมาแต่งให้ทุกคนดูกันนะคะ มันก็จะมีแบบนี้แล้วก็เอาเป็นหูแมว อันนี้ก็เป็นผมสั้นนะคะ จะเหมาะกับผู้ชาย นี่ก็ใส่แว่นนะคะ เราใส่แว่นแบบ น่ารักนี้ เราไม่ใส่ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นชุดนะคะ เฮ้ย อันนี้ลืมไป นี่ทรงผม เว้ย อันนี้ชุดนะ เราจะเลือกชุดไหนดี อืม เอาชุดนี้ดีกว่า โอเค ไปเริ่มเล่นกันเลย เป็นในด่านของจิตรกรนะคะ รูปมันก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ โรงภาพยนตร์ โอ้ สวัสดีเพื่อน อันนี้ผู้ชายนะคะ อันก็ผู้หญิง นะดูด ใช่นะดูดเหรอ โห ดูดยาวๆ อ่ะ เปลี่ยนแปลงนะคะ อืม เป็นวงกลมเลย เปลี่ยนแปลง ก็สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า โอ้ย มันเป็นเหมือนเดิมแล้วว่าเสียใจ สภาพอากาศนะคะ ขอเป็นสีนี้ก็แล้วกัน อ่ะ เอาสีนี้ดีกว่า อ่ะ เอาสีอะไร โอเค ทาสี ถ้าหลังจากนั้นสภาพอากาศใช่ไหม จะเป็นในหิมะ ชูบ ชูบ แล้วก็ชูบ นี่หิมะจริงดิ โอเค รูปแบบหิมะ สภาพอากาศ หิมะตกนะคะ อันนี้หิมะตก ดูออกไหมเอ่ย หิมะตก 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 อันนี้ไม่ใช่หิมะนะคะ เป็นอะไรน่าเกลียดกระจาย จำชื่อไม่ออก เป็นเกล็ดหิมะ เปลี่ยน เปลี่ยนให้เป็นหิมะตก ชุบ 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 มีตุ๊กตาหิมะด้วยนะคะ เราจะมาสร้างโอลาฟกัน โอลาฟของเรา อึ๊บ โอเค ทาสี อ่ะ ทาสีสิ โอลาฟก็จะมีแขนเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลอยู่ไหน รู้สึกมันไม่มีสีน้ำตาลเลยอะเนี่ย อ๋ออันนี้สีเองนี้ด้วย สีน้ำตาลหน่อยนะคะ สีน้ำตาลหน่อยค่ะ โอ้ แบบว่าอัปเดตใหม่ดีมาก แต่เออเสียใจตรงที่ว่ามันไอ้นั่นนะหัวใจเราหายไปแล้ว ชืบนี่สีน้ำตาลเหรอเนี่ย โอ้ย อืม นี่แน่ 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 เป็นไงเอ่ย แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตรงนี้สีดำนะคะ สีดำโอ้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นี่น่ารักแม่เลยโอลาฟ อืม จมูกก็ แครอท แครอทมาชื้อ วาดใหม่ดีกว่า เอาวาดจมูกก่อนวาดจมูก จมูกโอลาฟจูบไม่ ไม่มีเลยอันนี้ อันนี้ก็กระดุมนะคะกระดุมโอเค อย่างนิดนึง ที่จริงแล้วโอลาฟมันต้องไอ้นั่นนิดนึงนะคะมันต้อง แบบว่าอะไรนะสีน้ำตาลอยู่ไหนเนี่ยจะทำสีน้ำตาลได้จาก มีโอลาฟมันก็จะมีกระจุกออกมาตรงนี้ค่ะจุก จุกโอเคโอลาฟเลย ไม่น่ารอดไม่เอาดีกว่า โอเคแล้วก็เอาสีขาวมาทำให้มันเป็น หิมะตกนะคะ เวลาเหลืออีกเยอะเลย ชึบ อืม เออหิมะตกนะ อ่ะ นี่แล้วก็นี่ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ อืมเดี๋ยวเราก็จะทำแบบว่าให้มันมีสีสันนิดนึงนั่นก็คือ ทำแบบนี้นะคะนี่ จะทันไหมเนี่ย ขอให้ทันนะคะ ไม่มีพื้นมันก็ดูแบบแย่ๆโอเคหิมะตกนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะมองออกหรือเปล่านะคะ ว่ามันคือพื้น แค่เรียบร้อยแล้วหิมะตก ของคนอื่นบ้างค่ะ หันไปหันมา เอาตัวเขาหายไปไหนกัน อืมอันนี้หัวใจแตก ใจแรกเหรอเธอ โอ้เราเล่นกันสองคนนะ สภาพอากาศ เรียบร้อย อือนี่ให้ใครดี เอ้ยตัวเองได้ไหมไม่ได้ ไม่อ่ะไม่ให้ใครทางนั้นอะฮิอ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 ิ โอเคขอบคุณค่ะ แล้วก็ไม่ให้ใครนะคะ โอเค ได้มาหนึ่งหัวใจ ก็ยังดีนะ เกิดอะไรขึ้น แล้ว โอ้ยแหลกนิดนึงนะคะ โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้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 ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้มีคนศูนย์ก็หมดเลย ศูนย์ก็หมดเลย อืม เงือบเงือบเงือบ ค่ะ อุ้ยไข่ ก็จะทำไข่แตกนะคะ เกิดการตอกไข่กันอยู่ เอาไข่มาหนึ่งฟอง นะคะ สีเนื้อจะ เนื้อจะ ทุกคนอยากคิดมากคิดมากอะไรคะ อ่าทำไมเทสีไม่ได้คะ เอาเนื้อนี้ก็ได้ค่ะทำไมเนื้อมันดูอ่อนๆจังเลยคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำเป็นไข่แตกนะคะ ชืบโอ้ยแหลกแหลกแหลก อืมมันมันแหลกจังเลยอ่ะ นี่แน่นี่แน่ เออ เป็นไงไข่ว่าสวยมาก โอเคแล้วก็ทาสีนะคะ แล้วก็ทำถ้วยนะคะออกมา ถ้วยชาม โอเคสวัสดีค่ะทำไมเขาว่าอะไรกันคะ หืมเขาคิดมากกว่าเดิมแล้ว โอเคเราไม่ต้องไปสนใจคนรอบข้างทำต่อไป เอาเป็นสีนี้ก็แล้วกัน เราบอกก่อนค่ะ แล้วก็ไข่ที่มันเป็นสีนี้นะคะ ทำไมสีมันอ่อนจังเลยอ่ะ ชืบชืบโอเค แล้วหลังจากนั้นพื้นหลังนะคะเราก็จะให้เป็นสีเออ สีชมพูหวานแหววน่ารักน่ารักงุ้งงิงนะคะ เก้าอี้ เออเออ แล้วต่อไปก็ทำแบบนี้นะคะ นี่เป็นไข่แบบเพิ่งจะออกมาสดๆร้อนๆยังไม่สดเลยค่ะตอกไข่ค่ะ นี่นะคะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีที่คนตีนะคะเป็นไข่ ชืบออกมานะคะ โอเค แล้วก็ให้มันเป็นสีอะไรดี เป็นสีน้ำเงินก็แล้วกันนะคะเปลี่ยนสีบ้าง นี่ แล้วก่อนอื่นนะคะแล้วก็วาดต่อไป ทำเป็นเก้าอี้โต๊ะ อืม โอเคแล้วก็ทำต่อไปนะคะ โอเคเรียบร้อย อันนี้ไข่เพิ่งปอกหรือเปล่าคะเนี่ย นี่แหละมาบังเขา อะคิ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 อะเคเคเคของเรายังไม่เสร็จเลย ไปบังเขาได้ไง ก็สีเขียวนะคะ แล้วก็ ทาสีโอเคเรียบร้อย ขอเปลี่ยนได้ไหมอุ้ย เฮ้ยทำอะไรลงไป เธอทำอะไรลงไป โอเค เอาสีเขียวมา แล้วว่าไข่ นะจะเป็นสีขาว เออ เออเอาไงดีอะพื้นมันก็เป็นแบบว่าจะแปลกๆเอาไปนี้ก็แล้วกันโอเคเสร็จแล้วแล้วก็อันนี้เป็นไข่ที่อยู่ในไอ้นั่นนะคะไอ้น่า ที่วางอะค่ะไข่ที่วางเอาไว้วางไข่ที่อยู่ในวางโอ้อันนั้นไข่จริงๆ อันนี้ไข่ที่กำลังตักแล้วก็คน อันนี้ไข่มีเงาด้วยโอ้โห พี่ครับอันนั้นไข่เค็มหรือเปล่าครับ อันนี้เหมือนไข่เค็มเลยค่ะอืม โอเคเหลือเวลาอีกแค่ สิบสี่วินาทีนะคะตอนนี้ก็สิบเอ็ด สิบ เก้า แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่ามาโหวตกันนะคะ ให้ใครดี เออ ให้ใครดีคิดไม่ออกคิดไม่ออกคิดไม่ออกงั้นให้คนนี้ก็กัน อีอี ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ด้าด่างบาย อันนี้ให้คนนี้นะคะ อ้าวเกิดอะไรขึ้นอีกทำไมมาอย่างเงี้ย ให้ผมหน่อยนะครับให้ผมหน่อยนะครับ โอเคมีคนให้แล้วหนึ่ง เราไม่โหวตให้แล้วเอ้ยอีอีอีเพราะอยากได้คนมันอยากได้โอเค ค่ะนะคะโจทย์ต่อไปคืออะไรเอ่ย ขนมปัง เคมีห้าง อันนี้เราก็กดเลย เออ อืม เราว่าจบไปแล้วดีกว่างั้นส่วนคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ